ตราบูจับสวาปนัดรัสปูตินนันนาไอวันดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path นะท่านผู้ชมนะนี่มี ตัวเข้ามาใหม่นะครับอาคาอินุนะประจำเดือน พฤศจิกายนนะครับ2023นะท่านผู้ชมนะนี่อาคาอินุว่ามาใหม่เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรเหรออ๋อซื้ออันนี้ <laughs> ไม่ซื้อหรอกนะน้องขอรับของแป๊บนึงรับไอ้นี่รายวัน มาว่ามีอาคาอินุมานะท่านผู้ชมนะในตอนนี้นะครับนี่โคตรีเชด ดีนะเรามีใบโคตรเยอะตอนนี้70กว่าใบนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มอาคาอินุกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูก่อนนะว่าอาคาอินุโหดไหมนะอ่ะลองดูนะครับอันนี้เป็นทดสอบนะครับลองเล่นดู จะได้รู้จัก skill แกนะท่านผู้ชมนะ นี่มาว่าโคตรี เอาดิเอาดิ เอาว่ะเฮ้ยโหดจัดจัดอาคาอินุโนตรึง นี่ถ่ายรูปโนตึงสักหน่อยคนดู เดี๋ยวมันให้กดอะไรกดโจมตีปกติ โอ้ยโคตรโหด โคตรโหดอ่ะคนดู โหดจัดๆเลยนะเนี่ยพอดี อันนี้คือต่อยปกตินะนี่ต่อยแรงจังวะคนดู โหดจัดๆเลยนะคนดูอันนี้คือต่อยปกติเมื่อกี้นี้ อะไรอ่ะ เอาว่ะ บากะ skill แรกเป็น skill งัดนี่มาอ๋อโอเค skill งัดแล้ว skill สองเป็น skill อะไร อ๋อนี่พุ่งเข้าไปชนเลย skill นี้เนี่ยที่ตัด combo แม่งยังเถื่อน นี่อ๋อเรามุดเข้าไปได้นะ โอเคนี่ skill พุ่งโอเค เฮ้ยโหดจัดเลยว่ะอาคาอินุโนตรึง นี่เหยียบเป็นไงล่ะย่ำกระหม่อม ย่ำกระหม่อมอ๋อกดค้างเหรอ โหกดค้างได้ skill นี้โอ้โห โหดจัด ตัวตัด combo โนตึงนี่เลยครับเข้าไปย่ำกระหม่อม skill เกมแม่งดีอยู่นะนี่ ไหนนะมาให้กดอะไร แล้วก็ควักมือ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมแจกใหญ่เติมเยอะได้ลดเติมเยอะได้ลุ้นฉลอง 500,000 sub แจกยับ3ต่อครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้นลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ100 บาทก็ลุ้นได้ลุ้นต่อที่2ยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีลุ้นต่อที่3ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย กดหนึ่งครั้งฮะงง ไอ้ skill นี้กูจะเอามาจากไหนนี่ อ๋อเมื่อกี้นี้มีขึ้นมาอยู่โอเคโอเคเข้าใจแล้ว อ๋อนี่ต้องกดไวๆโอเคโอเค skill หนึ่งแล้ว skill โอ้โหแม่งโหดอยู่นะเนี่ย เข้าไปโอ้โห เอาดิเอาดิอันนี้ skill อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ไงมันมีแยก skill ได้นะนี่โอ้ยแสดงว่าคนเล่นต้องค่อนข้างที่จะต้องมี step ในการเล่นนะท่านผู้ชมนะอย่างนี้ skill 3นี่เป็นไงล่ะโคตรโหด เอาว่าตึงจัด อันนี้ skill เสริม ulti เชด โอ้ยเล่นยากอยู่นะเพราะว่ามันมี trick การเล่นเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวลอง ulti แกดูก่อน เอาว่าเอาว่า โคตรี โอ้โหตาย ตายไหมน่ะตายแน่นอนไม่ตายก็เลี่ยงไม่โตแล้วคนดูดูตัว คิวก่อนโอเค เฮ้ย มารวมอย่างนี้ มารวมอย่างนี้ สวย โหดจัดๆเลยว่าอาคาอินุ เนี่ยได้มาแล้วผล20มึงเตรียมสุ่มแล้วแป๊บนึง มาด่านต่อไปครับอันนี้ไปลอง PVP จริงๆดูนะท่านผู้ชมนะ จุ่มเปะจุ่มเปะย่า มานี่ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้เจอตัวตึง นี่เลยสวย สวยต่อย อะไรวะ กำปั้นปกติก่อนบึ้ม สวยสวย นี่เลยครับโคตรโหดโคตรโหด นี่เลยครับโอ้โห เฮ้ย skill แม่งอะไรวะเนี่ย นี่ตาบอดไปสักทีหนึ่งดิ ยิงไว้ก่อน skill ครับ เหยียบสงสัยอาคาอินุผมต้องฝึกเล่นว่ะ ต้องฝึกเล่นจริงๆนะนี่แต่ skill กดค้างแกไม่ค่อยมีนะมีแค่ skill แรกเนี่ยกดค้าง โอ้กูเกลียด skill มึงดิกูสัน โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย ตายเลยนะนี่คนดูโดนอย่างงี้ <laughs> ตาฟัก ว้า เกือบตายแม่งเลย มาใหม่ดิ นี่เลยครับสวยฮะ อะไร ผมก็ลง skill ตัดพี่ไปแล้วนี่พี่ชาย นี่เลยครับต่อย นี่ ไอหมาคลั่ง ตาย เย้ เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ skill แม่งงงชิบหาย เนี่ย skill อย่างนี้มึงเนี่ยกูละเบื่อเบื่อ สวย นี่เลยนี่ต่อยปกติต่อยปกติก็โหดนะคนดูผมบอกให้ไอ้อาคาอินุมันได้ buff เหรอมันวิ่งไวจังวะ เย่อะ อะไรเราแพ้เหรอ ว่าแต่เฮกโอ้เราแพ้ว่ะคนดูเอาใหม่เอาใหม่ดิ มันต้องเปิดให้ได้50อันนั้นนะท่านผู้ชมนะ50 50ใบนะครับท่านผู้ชมนะ อุ้ย นี่ดิแสบตาไปดิ อะไร โอ้ยซัดนี่ นี่ดิ เนี่ยทำไมยิงทำไม skill ส่วนคืนไม่นั่นวะ นี่ สวยสวยอัดปกติอัดปกติอัดปกตินี่ เอาดิเอาดิ โอ้ชาร์จได้โอเค ยิงนี่เลยครับสวย ฮะ อุ้ย แม่งกูรำคาญมึงแท้ นี่เดนี่เดสวยงัด ยำกระหม่อม ลง skill ก่อนครับคนดูนะ โอ้ย โอ้ย <laughs> อะไรอ่ะทำไมตัวมึงโอ้ย อาคาอินุเรานี่อันนี้เรายังไม่ชินกับตัวนะครับมันน่าจะมีความยากในการเล่นแน่นอนเลยนะตัวนี้ อย่างเงี้ยเจอกับคุซันด้วยนะ ตัวแม่งเหลี่ยมซัด ลงมดอะตอนนี้บอกเลยเอาไปกิน <laughs> ตายแล้วทีเธอจะไปสุ่มตัว อย่าหมัดลาวา นี่เอาดิเอาดิ นี่นะครับสวย เนี่ยผมเกลียด skill แม่งชิบหายเลย skill หาเนี่ย นี่เลยกูแสบตาไปทีนึง เอาดิเอาดิเอาดิไถไถไถอ๋อ skill 2เราสามารถไถมันได้นะโอเค ชนะแล้วว่า very good ผมบอกเลยตัวเกมแม่งถือว่าเกรียนอยู่นะถ้าสำหรับคนที่แบบเอาไปเล่นแล้วเล่นเป็นนะครับ ต้องฝึกนะต้องฝึกอย่างเงี้ย มาดิดีนะเราทำใบอันนี้สะสมไว้อยู่นะครับตั้งนั่นนะเราได้มาละสองใบไหมหรือยังไงเรารับยังวะเมื่อกี้นี่ อันหนึ่งกดรับไปยังวะ โอเคกดรับไปแล้วเอ้าเข้าไปเล่นทำไมอ่ะปะโถเอ้ย กดออกกดออก ออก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  กดผิดกดผิด เอาล่ะคนดู เย้ไหนมาสุ่มกันดิ เอ้บอย10ใบมันการันตี86ครั้งนะเรามี77ใบลองดูว่าจะได้ไหม Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมแจกใหญ่เติมเยอะได้ลดเติมเยอะได้ลุ้นฉลอง 500,000 sub แจกยับ3ต่อครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้นลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max แอดไลน์เติมเกมทุกๆ100 บาทก็ลุ้นได้ลุ้นต่อที่2ยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีลุ้นต่อที่3ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย นี่เซ็นไปก่อน ออกไม่หนีนะแล้วออกแม่งตลกเลยนะ อ้าวไม่สุ่มต่อหรอพี่ชาย เย้ โอ้โห เซ็น เย่เอ้ยมันตัวเดิมๆเลยเนี่ย นี่เอาดิ โอ้ตัวเดิมอีกเนี่ย สุ่มจนท้อ ออกเถอะจริงๆโอ้ยสโมเกอร์ไม่เอา โอ้ยเหลือ27ใบแล้วคนดู พี่จะเอาสุดเลยใช่ไหมนี่ฮะผมถามดิ โอ้โหแม่งหลุดเลทนะนี่ เฮ้ยมาว่ะอาคาอินุไหม เจ เอาว่าเอาว่ามาแล้วว่ะนี่ โคตรหล่อโคตรตรึงเลยครับนาย เจสกูถ่ายรูปแชร์ก่อน นี่มันต้องอย่างงี้นะพี่ มาแล้วว่ามาว่าเราหลุดเลทเท่าไหร่เมื่อกี้นี่เราได้ไป เหลืออยู่7ใบนะ70ใบนะเนี่ยคนดูหมดไป70ใบนะครับ หนักอยู่ เอนี่5ตัวละครไว้อัพนะครับท่านผู้ชมนะ ว้าวถึงจะจัด นี่มาตัวเดียวนะนี่ เพราะนั้นนอกนั้นต้องรอสุ่มนะครับอันนี้อะไร quest อะไรเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูก่อนนะท่านผู้ชมนะไม่ได้ลง PVP ออกไป PVE แหละ ขอรับของแป๊บหนึ่ง นี่อาหารนะครับดีนะบัฟอาหารมาไว้ลง อย่างแรกผมจะ อัพ skill ให้ก่อนไออัพตัวละครให้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ โอเคขอไปอัพตัวละครให้แกก่อน อาคาอินุโนตรึงไม่ใช่อยู่ตรงนี้
以後ルフィのバックには
นี่
実に空虚な
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย คิเนมอนเฮ้ยเราได้รับคิเนมอนด้วยปะโถเอ้ย save คิเนมอนก่อน คิเนมอนผมสุ่มมาได้อ๋อ20ใบนะนี่ผมมี20ใบอยู่แล้วนะครับ เย้ตึงจัด อันนี้เวล 1
誰だてめえは。
เราอัพหรือยังมาเวลตัวนี้ยังนะครับ
俺か？俺はハッちゃん。
กูได้ว่าฮัตจังนี่อ๋อ13อัพไปแล้วตัวนี้
ハチって呼んでくれ。
คิเนมอนเหรอ
面目ない。
เดี๋ยวขออัพอาคาอินุก่อนนะครับ
わしは火を焼き尽くすマグマじゃ。
นี่ไม่ได้อัพเลเวลนะผมจะมาอัพอาหารให้แกนะฮะ เอาว่ะคนดูเรามาสุ่มเอ้ยเรามา <laughs> อัพตัวก่อนนะคนดูนะให้เป็นเวล13ผมจะเอาผลไหนดูดิโอเค มันถึงเวลไหนวะมันถึงจะอันนั้นได้โอเคเวล13โอ้อัพตันได้เลยนะนี่ถ้าเราอัพตันตัวแกน่าจะได้พกการ์ดอะไรดีๆอยู่นะ
わしは火を焼き尽くすマグマじゃ。
อัพตันเลยดีกว่าคนดูนะ
海兵である
ลงรัวๆลงรัวๆลงรัวๆ
海賊という悪を許すな。
เย้ ลงรัวๆลงรัวๆ โอเคลงรัวๆลงรัวๆ โอ้ เนี่ยมึงไม่ต้องโชว์ไอ้ของพวกนี้ได้ไหมว่าบางทีเราอยากกดไวๆเนี่ย นี่เอาดิเอาดิ เราดีนะเราทำอาหารไว้เยอะอยู่นะฮะท่านผู้ชม ถ้าอัพตันก็ได้การ์ดแกแหละ เอาดิเอาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยกินเยอะนะนี่ใช้อาหารเยอะจัดเลยนะโอเคได้มา100 แล้ว
実に空虚な人生じゃありませんか。
ถึงจะจัดออกมาเลยดิครับ นี่ได้มา100นะเดี๋ยวคนดูผมรับไอ้นั่นรายวันก่อนอยู่ไหนวะ ของรายวันอันนี้รับไปแล้ว คินเอมอน คินเอมอนมีไปแล้วนะนี่ตัวผมเนี่ย อันนี้มันให้เติมนั่นได้นะคนดู ของรายวันไม่ใช่แค่ตรงนี้ นี่เอ้ยโอ้เรารับอันนี้ก่อน สุ่มมาได้แล้วตัวแก เย้ อันนี้สุ่มการ์ดนะฮะ มาคนดูเดี๋ยวเราลองไปไฟดูสักหน่อยสักตาหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยว ตรงนี้แล้วก็สิทธิ์ตัวละครอาคาอินุอยู่ไหนวะ นี่ เอาลงเลยดิครับลุย PVE damage เริ่มต้น 30,000นะวิวแกยังไม่ได้แต่ผมต้องเอาตัวไป train นะนี่ให้มันโหดกว่านี้หน่อย train level นะครับ มาวะ very good เอาว่ามาดิ นี่เลยครับโคตรตึง ต่อยต่อยโอ้โหโอ้โห เอาดิเอาดิอาคาอินุโนตรึง นี่เลยครับ โคตรโหด
実に空虚な人生じゃありませんか。
แล้วต่อยปกติยังแรงเลยนะนี่ผมบอกเลย เลเวล2โอ้ up เลยเลเวลแก ต้องไป up ตัว train มาสักหน่อยนะนี่ เอาว่าเอาว่า ตึงจัดจัดลุงแม่งตึงจัด ไอ้เหรออ๋อต้องเป็นเวล15โอเคเดี๋ยวผมไป อัพตัวแกก่อนนะ เวล
わしは火を焼き尽くすマグマじゃ。
ดันเวลให้แกก่อน ปั๊บ โอเค26เลยทีเดียว 3S 34 36ถึงจะจัด มาต่อเลยนะครับ มีกุญแจอยู่อีกดอกหนึ่งนะฮะ รุย โหดนะนี่โหดอยู่นะนี่ มาดิมาดิ นี่ครับ skill เข้าไปสวย ทุ่มมด เอาต่อยกันทหารเรือด้วยกันเอง
おんどりゃ。
อ๋อถ้ากดค้างไว้จะเป็นจับนะท่านผู้ชมนะ skill แรกนี่กดค้างไว้เป็นจับ skill 2นี่กดค้างไว้เป็นชาร์จแล้วพุ่งเข้าไปชนโอเค skill 3 skill 3ไอ้ skill ด้านบนนี้กระโดดเข้าไป
実に空虚な人生じゃありゃせんか。
โอ้มัน ต้องฝีมืออยู่นะถ้าจะเล่นให้มันแบบว่าพิ้วๆนี่ ต้องทำความเข้าใจกับ skill ก่อนนะเหมือนฟูจิโทระที่แรกผมเล่นนะโอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมแจกใหญ่เติมเยอะได้ลดเติมเยอะได้ลุ้นฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้นลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ100 บาทก็ลุ้นได้ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย